ภาพนี้ของซงจุงกิกำลังเป็นประเด็นร้อนหลังมีข่าวลือออกเดทนางเอกรุ่นน้อง เมื่อเร็วๆนี้ชาวเน็ตต่างรู้สึกสับสนกับภาพถ่ายเลิฟสตาแกรมของซงจุงกิและพัคโบยอง ที่ถูกกล่าวหาว่าโพสต์ในบัญชีส่วนตัวของพวกเขา ดูเหมือนว่าทั้งสองคนกำลังรับประทานอาหารที่ร้านเดียวกัน และแม้แต่รูปถ่ายกัน สิ่งนี้ทำให้เกิดข่าวลือว่าซงจุงกิกำลังออกเดทกับพัคโบยองสามปี หลังจากแยกทางกับอดีตภรรยา อย่างไรก็ตาม แฟนๆ ก็ได้หักล้างข่าวลือนี้อย่างรวดเร็ว และชี้ให้เห็นว่ารูปถ่ายของซงจุงกิและพัคโบยอง ถูกถ่ายในเวลาที่ต่างกัน จากเบื้องหลังพัคโบยองในภาพถ่ายของเธอยังพิสูจน์ได้ว่าทั้งสองคนไม่ได้นั่งโต๊ะเดียวกัน ซงจุงกิและพัคโบยองเป็นที่รู้จักในฐานะเพื่อนสนิท หลังจากเริ่มแสดงภาพยนตร์ในปี สองพันสิบสอง ต้องขอบคุณเคมีที่เข้ากันอย่างเป็นธรรมชาติในภาพยนตร์ ทั้งสองจึงมีแฟนๆ มากมาย ที่อยากจะให้พวกเขากลายเป็นคู่รักในชีวิตจริง ซงจุงกิยังแสดงความรักต่อพัคโบยอง อย่างเปิดเผยกล่าวว่า พัคโบยองเป็นของฉัน อย่างไรก็ตาม ชาวเน็ตหลายคนเชื่อว่าทั้งสองคนเป็นเพียงแค่เพื่อนสนิทและเพื่อนร่วมงานกันเท่านั้น บางคนก็ยังเสริมด้วยว่าทั้งสองคนให้ความรู้สึกของพี่น้องที่ยิ่งใหญ่แทนที่จะเป็นคู่รักโรแมนติก